เราจะใช้วิธีการที่เป็นการดมยาสลบแบบมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในคนเลย
อืม
การทำหมันของน้องสุนัขเพศผู้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง สี่สิบนาที
อืม สวัสดีค่ะ พิงค์กมลวรรณสัตนพยูนค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปี สวัสดีค่ะ ผมชื่อน้องมาเวลครับ อายุ สอง ปี หก เดือนค่ะ พันธุ์ชิวาวาผสมอะไรไม่รู้ขนยุ่งมากเลย <laughs> อ่าตอบแทนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องตอบแทนแล้วอ่ะโอเคค่ะอ่าวันนี้นะคะ พิงพาน้องมาเวลมาทำหมันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่น้องต้องเจาะเลือดก่อนนะคะ ไปพบคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอก่อน สวัสดีครับ ทำไมจะต้องเจาะเลือดน้องก่อนทำหมันคะ
การเจาะเลือดก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดทุกอย่างอะค่ะ ในกรณีของน้องมาเวลก็มาทำหมันเนาะ ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าในขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยเราจะมีการวางยาสลบ และในช่วงที่น้องสลบไปหรือน้องหลับไปอะค่ะ เพื่อให้คุณหมอทำการผ่าตัดเนี่ย อวัยวะในร่างกายบางอย่างอย่างเช่น หัวใจหรือว่าไตจะทำงานได้ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องที่จะเข้าการทำการผ่าตัดนะจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ ซึ่งจะบอกได้จากผลเลือดเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นการเจาะเลือดก็เลยมีความจำเป็นมากๆเลย
ค่ะ อืมน้องต้องแบบว่างดอาหารอะไรเหมือนคนเวลาจะไปตรวจเลือดด้วยไหมคะ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่างดน้ำงดอาหารก่อนตรวจเลือดประมาณ แปด ชั่วโมงค่ะ จะได้ผลเลือดที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แม่นยำดีกว่าที่แบบไม่ได้งดน้ำงดอาหารมาค่ะ
ค่ะ การวางยาสลบน้องนี้ทำเป็นหัตถกรรมแบบไหนคะ แบบฉีดหรือว่าเอ่อดมหรือว่าอะไรยังไงคะ
ถ้าสำหรับของที่ฮาโตะนะคะ เราจะใช้วิธีการที่เป็นการดมยาสลบแบบมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในคนเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
จะมีความปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องมาเวลก็เจาะเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็ได้คิวนัดหมายในการทำหมันน้องอีก สอง วันค่ะ การทำหมันน้องจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พิงค์นะคะ ก็พาน้องมาเวลมาทำหมันนะคะ หลังจากที่ทราบผลเลือดของน้องมาเวลไปแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยสามารถทำหมันได้เลย แต่ส่วนตัวพิงค์เองแล้วเนี่ยก็อยากจะทราบรายละเอียดที่ชัดเจนและก็ละเอียดกว่านี้ว่าค่าเลือดของน้องเนี่ยจะเป็นยังไง เราไปฟังคำอธิบายจากคุณหมอแบบละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอพอดีว่าจากที่ทราบผลเลือดของน้องมาเวลอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่สามารถทำหมันได้ แต่พอดีว่าพิงค์เนี่ยอยากจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่เราตรวจเลือดมาเวลไปเนี่ยจะดูค่าความสมบูรณ์เม็ดเลือดซึ่งประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะมันมีความสำคัญไงก็คือมันจะดูว่าเฮ้ยน้องเขาแบบเลือดพอไหมเข้มข้นพอหรือเปล่าจะหยุดเองได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเราต้องทำการผ่าตัดเนาะนอกจากนี้เราก็ตรวจเรื่องของค่าตับค่าไตว่าเขาทำงานปกติไหมนะคะ
ซึ่งของเขาออกมาทุกอย่างปกติก็คือแข็งแรงมากๆเลยพร้อมที่จะผ่าตัดได้อืม
โอ้ ค่ะ จะทำหมันน้องเนี่ยค่ะ เราใช้การวางยาสลบแบบไหนคะคุณหมอ
ต้องอธิบายขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเราอาจจะต้องมีการฉีดยาเพื่อให้เขาซึมนะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะเราจะใช้วิธีการดมเขาเพื่อสลบซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะเป็นเรื่องของการแพ้ยาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวยาอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วยช่วยเรื่องแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยการทำหมันของน้องสุนัขเพศผู้เนี่ยจะใช้เวลาไม่นานมากนะคะน่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีนะแต่ว่าเนื่องจากวันนี้มาเวลจะทำฟันด้วยใช่ไหมเอ่ย
อ๋อ ค่ะ อื ม อืม ใช่ค่ะวันนี้น้องมาเวลจะมีขูดหินปูนด้วยเพราะว่าส่วนตัวพิงค์เองอะคิดว่าการที่จะขูดหินปูนมันก็ต้องวางยาสลบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่อืม
ก็เลยแบบว่าทีเดียวเลยดีกว่ากลัวน้องแบบหลายรอบไงคะคุณหมอ
อ่ะ ได้ก็ดีแล้วก็คือถ้าไหนๆวางยาสลบแล้วเราก็ทำทีเดียวจะได้เหมือน
ค่ะ
reset ช่องปากเขาไปด้วยเลย
ค่ะ
ก็เอ่อขูดหินปูนน่าจะใช้เวลาอีกเพิ่มอีกประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบนาทีค่ะเบ็ดเสร็จน่าจะชั่วโมงครึ่ง
อืม ชั่วโมงครึ่ง
ไม่น่าเกินค่ะ
ฟื้นล่ะคะ ใช้กี่เวลานานไหมเอ่ยกว่าน้องจะฟื้น
เอ่อเรื่องการฟื้นตัวเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับสุนัขแต่ละตัวนะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณหลังจากที่หมอปิดยาดมสลบปุ๊บเนี่ยเขามักจะรู้สึกตัวเลยก็คือ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็จะแบบลืมตาได้อะไรอย่างเงี้ยมองได้แต่เขาอาจจะยังมึนๆเบลอๆอยู่ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงหลังจากผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะงั้นพร้อมส่งน้องมาเวลขึ้นเขียงแล้วค่ะ
ได้เลย
<laughs> ขึ้นเขียง
ค่ะอืม
อืมแล้วน้องจะต้องแบบตัดไหมกี่วันล้างแผลตอนไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากนี้นะคะสามวันเราจะมาทำแผลกันนะคะ
อ๋อค่ะ
และหลังจากนี้อีกเจ็ดวันก็จะตัดไหมระหว่างนี้ก็ใส่คอลล่ากันเลียไว้ก่อน
ค่ะ ตลอดทั้งเจ็ดวันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพื่อไม่ให้เขาเลียตรงแผลค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้น้องมาเวลนะคะ ก็ทำหมันเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะซึมๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยได้ใช้การดมยาสลบแทนการฉีดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้องเนี่ยไม่มีสารตกค้าง แล้วก็แบบไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาน้องหมาติดสัดเหมือนพิงค์นะคะ สามารถจองแพ็กเกจทำหมันได้ที่ HATO Pet Wellness Center ผ่านเว็บไซต์ เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ
เอช ดี สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่